สวัสดีค่ะ คุณแม่มือใหม่ทุกท่าน วันนี้แม่เมย์อยากมาชวนคุยเรื่องที่หลายคนกังวลกันมาก ก็คือ น้ำนมหลังคลอดจะพอไหมทำไมมาช้า หรือรู้สึกว่าน้ำนมมีน้อยเกินไป จริงๆ แล้วร่างกายของเราทำงานเหมือนกฎอุปสงค์และอุปทานเลยค่ะ ถ้าเรากระตุ้นบ่อยๆ มีการระบายออกเรื่อยๆ ร่างกายก็จะสร้างน้ำนมเพิ่มขึ้น แต่ถ้าปล่อยให้น้ำนมค้างอยู่ในเต้านานๆ ร่างกายจะได้รับสัญญาณให้ผลิตน้อยลง วันนี้แม่เมย์มีเทคนิคง่ายๆ ที่จะช่วยเพิ่มน้ำนมมาฝากกันค่ะ เทคนิคแรก เริ่มให้นมเร็วและบ่อยที่สุด ถ้าเป็นไปได้หลังคลอดควรเริ่มให้ลูกดูดตั้งแต่ชั่วโมงแรก จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างน้ำนมอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นในช่วงกลางวัน ควรให้ลูกดูดทุก หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมง ส่วนกลางคืนประมาณทุก สาม ชั่วโมง ยิ่งลูกดูดบ่อย ร่างกายก็ยิ่งผลิตมากขึ้น อย่ารอจนลูกร้องไห้ค่อยให้นมนะคะ เทคนิคที่ สอง จับลูกเข้าเต้าให้ถูก และให้ลูกดูดจนหมดข้าง วิธีที่ถูกคือ ให้ปากลูกครอบลานนมเต็มๆ ไม่ใช่แค่หัวนม เพื่อให้น้ำนมไหลได้เต็มที่ และแม่ไม่เจ็บหัวนม เมื่อลูกดูดข้างหนึ่งจนเต้านิ่มแล้วจึงสลับไปอีกข้าง หรืออาจใช้วิธีบีบนมขณะลูกดูด เพื่อช่วยให้น้ำนมออกต่อเนื่อง เทคนิคที่ สาม การสัมผัสแบบ skin to skin หรือการกอดลูกแนบอกโดยไม่ใส่เสื้อผ้าคั่น จะช่วยกระตุ้นฮอร์โมนออกซิโตซินทำให้น้ำนมไหลดีขึ้น และช่วยให้แม่รู้สึกผ่อนคลายด้วย เทคนิคที่ สี่ หลีกเลี่ยงการใช้จุกหลอกและขวดนมในช่วงแรก เพราะการให้ลูกดูดจากเต้าโดยตรงจะช่วยกระตุ้นได้ดีที่สุด ถ้าจำเป็นต้องเสริมอาจเลือกใช้ถ้วยหรือช้อน แทน เพื่อลดโอกาสที่ลูกจะสับสนหัวนม เทคนิคที่ ห้า ใช้เครื่องปั๊มนมช่วยกระตุ้น โดยเฉพาะถ้าลูกหลับนานหรือดูดไม่บ่อย ควรปั๊มหลังมื้อหรือระหว่างมื้อ และปั๊มต่ออีก สองถึงห้า นาทีแม้จะไม่มีน้ำนมออกแล้ว เพื่อให้ร่างกายได้รับสัญญาณผลิตเพิ่ม เทคนิคที่ หก ดูแลตัวเองให้เพียงพอ พักผ่อนให้เต็มที่ ดื่มน้ำตามความกระหาย และกินอาหารครบห้าหมู่ งานวิจัยพบว่าการดื่มน้ำมากเกินไป ไม่ได้ช่วยให้น้ำนมเพิ่ม แต่การพักผ่อนและการผ่อนคลายนั้นสำคัญมากๆจริงๆ เทคนิคสุดท้าย สมุนไพรหรืออาหารเสริมบางชนิดอาจช่วยเพิ่มน้ำนมได้ แต่ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนทุกครั้ง สุดท้ายนี้แม่เมย์อยากฝากไว้ว่า การเพิ่มน้ำนมต้องใช้เวลา ความสม่ำเสมอ และการดูแลตัวเอง อย่าเพิ่งหมดหวัง หากช่วงแรกๆ น้ำนมยังดูน้อย ทุกครั้งที่ลูกดูด หรือเราปั๊มออก มันคือการส่งสัญญาณให้ร่างกายผลิตเพิ่ม และอย่าลืมว่าทุกหยดของน้ำนมแม่มีความหมายเสมอค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ถ้าชอบ podcast นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ และถ้ามีคำถาม เม้นถามได้เลยค่ะ